มีส้มโอทับทิมสยาม ใครสนใจติดต่อได้ครับมีกิ่งตอน อันนี้ชำแล้ว พร้อมปลูกพร้อมปลูก อันนี้อันนี้ตัดลองตัดใบออก แล้วแตกใหม่นี่เอามาชำไว้กิ่งตอนนะครับ พร้อมออกลูกมีแม่พันธุ์ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ กิ่งตอนครับทับทิมสยามส้มโอทับทิมสยาม อ่างสวย มีครับมีเป็นกิ่งตอนถ้าจะให้ส่งก็จะส่งเป็นกิ่งตอนแต่อันนี้ชำก็ต้องมาเอาถึงบ้านถ้าแบบนี้เพราะมัน มันส่งยาก แต่ถ้าส่งก็จะส่งกิ่งตอนไม่ให้ กิ่งตอนยังไม่ได้ตัดถ้าตัดก็ส่งเลยครับผม นี่ส้มโอทับทิมสยามแล้วก็มี บอล สวยไหมใครสนใจ ทักมาทักมา ได้อะไรก็ทักมา พี่พี่ อินทผลัม อืมใครจะได้มีนี่ด้วยนี่ด้วย ของเด็ดของเด็ด เห็นไหม นี่อะไรของเด็ด กระท่อมกระท่อม ใครสนใจ เนี่ยสวยไหม อันนี้สั่งมาจากสุราษฎร์ธานีนะนี่ กระท่อมไง อันนี้ก็ ฝรั่งไส้แดง เป๋าซือ อันนี้ปลูกในเข่งลองดูทดลองทดลองอันนี้ทำเป็นแม่พันธุ์ ใครสนใจก็ว่ากันไป โอเคครับผม